กรมโรงงานอุตสาหกรรม มุ่งมั่นส่งเสริมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การพัฒนาอุตสาหกรรมต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งการแข่งขันด้านการตลาดและการยอมรับของสังคม ในปัจจุบัน บางอุตสาหกรรมอาจมีภาพลักษณ์ในการประกอบกิจการ โดยมุ่งเน้นผลกำไรอย่างเดียว ละเลยสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบ ซึ่งมักจะก่อให้เกิดแรงต้านจากสังคม หลายครั้งที่เราเห็นภาพการต่อต้านโรงงานอุตสาหกรรมจากชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเกิดจากการขาดการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อกัน ดังนั้นการพัฒนาอุตสาหกรรมในปัจจุบันจำเป็นอย่างยิ่งที่ภาคอุตสาหกรรมต้องพิจารณาการป้องกันด้านสิ่งแวดล้อม ไปพร้อมกับการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน ให้แก่ประชาชนโดยรอบโรงงานอุตสาหกรรม ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกของผู้ประกอบการในการประกอบกิจการที่ดีต่อไปในอนาคต จากแนวคิดดังกล่าว กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้สนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ หรือ Eco Industry ที่มีการประสานแนวคิดเชิงเศรษฐศาสตร์ Economy ที่เน้นให้ธุรกิจดำเนินการอยู่ได้กับแนวคิดเชิงนิเวศ Ecology ที่เน้นการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลในระบบนิเวศ ให้ความสำคัญต่อการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างสิ่งแวดล้อม ชุมชน และอุตสาหกรรมในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างเหมาะสมและลงตัวมากที่สุด แนวความคิดที่เกี่ยวกับ Eco Town หรือ Eco Industry ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้ริเริ่มการดำเนินงานนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เช่น การศึกษาและพัฒนานิคมนำร่องในหลายพื้นที่ โดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โครงการพัฒนาชุมชนอุตสาหกรรมสู่ความเป็นเมืองนิเวศ โดยสถาบันสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรม ร่วมกับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ซึ่งแนวทางการดำเนินงานนี้สอดคล้องกับร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ในการให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในพื้นที่เศรษฐกิจหลักอีกด้วย ทั้งนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมได้เล็งเห็นว่าการดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนี้ช่วยให้กลุ่มอุตสาหกรรมมีการใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ตลอดจนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนได้เป็นอย่างดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้คัดเลือกพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยพิจารณาความเหมาะสมทั้งในมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และได้กำหนดพื้นที่เขตประกอบการสวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพื้นที่นำร่องในการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ คือการสร้างความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรม หรือกลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการดำเนินการธุรกิจ อันประกอบด้วย ห้า มิติคือ มิติกายภาพ เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สังคม และการบริหารจัดการ เช่นการนำเทคโนโลยี สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle มาเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตและการบริการ ทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นในขณะที่มีต้นทุนการผลิตที่ลดลง ตลอดจนเกิดปริมาณของเสียที่ต้องนำไปบำบัดหรือกำจัดน้อยที่สุด หรือมีของเสียเป็นศูนย์ Zero Waste รวมทั้งมีการปลดปล่อยมลพิษให้ลดน้อยที่สุดหรือเป็นศูนย์ Zero Emission ผลที่ได้รับจะเกิดสมดุลกันทุกมิติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การทำปุ๋ยหมักหรือสารปรับปรุงคุณภาพดินจากกากตะกอนระบบบำบัดน้ำเสียรวม หรือการทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากกากของเสียจากอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำเสียของโรงงาน ถือว่าเป็นการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของเสีย สร้างมูลค่าเพิ่ม และความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากร สวนอุตสาหกรรมโรจนะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันมีผู้ประกอบกิจการโรงงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บริษัท ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมการผลิตและประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยผู้ประกอบการชาวญี่ปุ่นเป็นเจ้าของกิจการถึงร้อยละ หกสิบเก้า และจากผลการสำรวจด้านการจัดการของเสียพบว่า ส่วนใหญ่จะส่งของเสียไปจัดการนอกพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งในรูปแบบการนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่และการบำบัดหรือกำจัด ทั้งที่ในพื้นที่สามารถรองรับการจัดการดังกล่าวได้เป็นอย่างดี สำหรับชุมชนบริเวณโดยรอบพื้นที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะ ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลคานหาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลสามบัณฑิต องค์การบริหารส่วนตำบลธนู และองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัย ซึ่งทั้งห้าตำบลเป็นพื้นที่ดำเนินโครงการร่วมกัน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ได้เดินหน้าเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ผ่านเวทีการประชุมเครือข่ายความร่วมมือหรือ Eco Forum ของสวนอุตสาหกรรมโรจนะ มีผู้ประกอบการส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมกว่า แปดสิบ บริษัท ซึ่งในการประชุมแต่ละครั้ง ได้มีผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคานหาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลสามบัณฑิต องค์การบริหารส่วนตำบลธนู และองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัย เข้าร่วมการประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างกันอีกด้วย เพื่อให้เกิดความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม จึงได้สร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ด้วยการจัดประชุมกลุ่มย่อย ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การประชุมกลุ่มย่อยของผู้ก่อกำเนิดของเสียประเภทโลหะ อุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นผู้ผลิตของเสียอุตสาหกรรมมากที่สุด สอง อันดับแรกในพื้นที่ สอง การประชุมกลุ่มย่อยของกลุ่มผู้ก่อกำเนิดของเสียประเภทสารเคมี และตัวเร่งปฏิกิริยา โดยเฉพาะตัวทำละลาย สาม การจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในการเฝ้าระวังอันตรายจากภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งการคัดแยกขยะอันตรายออกจากขยะมูลฝอยทั่วไป ซึ่งกิจกรรมนี้สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจอันดี ระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับชุมชน อันเป็นประเด็นสำคัญสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สี่ กิจกรรมความร่วมมือระหว่างโรงงานและชุมชนในการแยกทิ้งหลอดฟลูออเรสเซนต์ในชุมชน พร้อมทั้งนำไปสู่กระบวนการการแปรรูปทางอุตสาหกรรม แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ โดยความร่วมมือของบริษัทผู้ผลิตหลอดฟลูออเรสเซนต์ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักในการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ จึงได้ทำการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ อาทิแผ่นพับ คู่มือการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ กระเป๋าผ้า ซึ่งนอกจากจะเป็นสื่อเคลื่อนที่แล้ว ยังช่วยลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกได้เป็นอย่างดี ตลอดจนการทำเว็บไซต์เพื่อกลุ่มเป้าหมายได้มีโอกาสเข้าถึงความรู้ความเข้าใจอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น อันจะนำไปสู่ความร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมให้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน กรมโรงงานอุตสาหกรรม มุ่งมั่นส่งเสริมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน